โยโย่ มีที่ดินสวยๆนะครับ พิกัดทำเลทองนะครับ สันติสุขท่าข้ามนะครับ ตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ราคาเพียง 700,000 บาทนะครับ4 ห้องนะฮะ พิกัดนะครับจะใกล้กับเซเว่นท่าข้ามนะครับแล้วก็ พิกัดเนี่ยจะอยู่ที่หลังตลาดนะครับตลาดซึ่งหน้าตลาดเนี่ยจะมี2ตลาดนะครับ ซึ่งตลาดนั้นเนี่ยก็จะมี เป็นตลาดที่ตลาดเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วช่วงเช้าก็จะมีอีกตลาดหนึ่งนะครับที่ เป็นตลาดชนเช้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยครับจะเป็นทำเลทองของท่าข้ามเลย เพราะว่าจะใกล้กับเซเว่นมากๆนะฮะก็ใกล้กับเซเว่นก็ประมาณแค่ประมาณสัก 300-400 เมตรเองนะฮะก็คือเรียกได้ว่าเดินออกไปจากซอยตรงนี้ฮะก็คือถึงเซเว่นได้เลยนะฮะ ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าจะไปทำงานในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะฮะ ความเหมาะสมนะครับ ตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ บ้านสวนนะครับ แล้วก็มีบริเวณต่างๆนะครับ สามารถปลูกผักได้นะฮะ ก็คือคอนเซ็ปต์เหมือนกับว่าตรงนี้ฮะทำเลตรงนี้ฮะ ก็จะเป็น แบบเหมือนตอนเย็นไงฮะนั่งดูดวงอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ๋อเท้าก็สัมผัสดินไปนะครับตอนเย็นๆนะครับตกดึกอะไรเงี้ยก็จิบเบียร์นะครับแล้วก็ดูดาวไปตอนเช้าก็คือขับรถไป5 นาทีไปทำงานนะฮะคอนเซ็ปต์เราประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับสนใจตัวที่ดินหรือว่าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะติดต่อมาที่ป๊อบได้นะครับ 095-036-0590 นะครับ
เธอไม่ใช่คนในฝัน